วันนี้จะพามาดูความง่ายในการขายของแฟรนไชส์ภัทรินทร์ไอศกรีมและน้ำมะพร้าวน้ำหอมปั่นนะครับ โดยในแฟรนไชส์ลูกค้าจะได้ขายสินค้าขายดี ซึ่งเป็นของหวานที่คนไทยนิยมซื้อทาน หลังจากทานอาหารมื้อหลักแล้วมากๆครับ นั่นก็คือได้ขายทั้งภัทรินทร์ไอศกรีม ไอศกรีมกะทิสดผสมเนื้อมะพร้าวอ่อน และน้ำผลไม้ปั่นสมูทตี้นะครับ ซึ่งในชุดแฟรนไชส์เนี่ยลูกค้าจะได้ขายทั้งหมดถึง 5 รสชาติด้วยกันครับ มาดูกันนะครับว่ามันง่ายยังไงหนึ่งนะครับคือตัวไอศกรีมกะทิสดผสมเนื้อมะพร้าวอ่อน ทางโรงงานเราจะส่งไปให้เป็นกล่องๆแบบนี้แล้วนะครับ ลูกค้าแค่ทำการตักใส่ถ้วยใส่โคนแล้วก็ขายได้เลยครับ ง่ายมากๆครับทำคนเดียวได้สะดวกด้วยครับ ข้อ2นะครับสมูทตี้นะครับทางโรงงานจะมีเนื้อน้ำผลไม้ปั่นแบบสมูทตี้แบบนี้บรรจุซองไปให้นะครับลูกค้าแค่ทำการฉีกซองเทปั่นก็สามารถขายได้เลยครับเพียงเท่านี้ครับง่ายๆขายดีแบบนี้เลยนะครับสาขาของเราขายกันเฉลี่ยวันละ 50-100 แก้วทุกวัน สร้างยอดขายวันละหลายพันบาทครับผลกำไรเท่าตัวเป็นของหวานที่ลูกค้านิยมซื้อทานหลังทานอาหารหลักแล้วเหมาะมากๆนะครับกับทำเลศูนย์อาหารปั้มน้ำมันห้างสรรพสินค้าแบบนี้ครับถ้าใครสนใจแฟรนไชส์ดีๆแบบนี้นะครับมาติดต่อที่บริษัทภัทรินทร์ฟู้ดจำกัดได้เลยนะครับ